โชคชัยชาญแจ็คยิมครับ
ครับนี่ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดนะก็มาเป็นไงผ่านเลย
ผ่าน ผ่านครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สามกิโลครับ
สามสี่โลนะก็รู้ตัวว่าเปลี่ยนคู่ชกเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนนะก็เลยกินมาเลยตอนแรกเราชกเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบก็ขยับมาปอนด์หนึ่งก็ทำเรียบร้อยแล้ว
ทำเรียบร้อย
น้ำหนักเลยสบายๆ
ครับ
วันนี้เราต้องเจอกับ เคตัส
ที่ตัดครับ
นะก็เคยเจอไหม
ไม่ครับ
ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
ครับเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเห็นชื่อ
แล้ววางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลย
ก็ฝีมือสไตล์แล้ว
ครับผมแล้วล่าสุดก็แพ้แพ้มากี่ไฟต์แล้วนะ
แพ้ สามครับ
โอ้โหมันยังไงมันโดนท้องแล้วมันเสียวมันจะกระจี้ยังไง
เจอ เจอดูครับสามไฟเลยครับ
เออเจอพวกสไตล์บู๊ดุดัน
ครับ
แล้ววันนี้อะ
ต้องเกิดแล้วครับ
ต้องเกิดนะ
ครับ
ตั้งใจเลยเก็บตัวซ้อมทั้งหมดกี่วัน
ตั้งใจครับ สองอาทิตย์ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
ตอนนี้บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่หลานยาแก้วพี่ลูฟี่ครับในค่าย
ครับผมอ่ะแล้ว ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสิบห้า
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ไปปล่อยกิโลละ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยถนัดซ้ายหรือขวา
ฝีมือครับ ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบห้า
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบกว่าครั้ง
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
วันนี้
เกิดแน่นอนครับ
ไม่มีทางเลือกอื่น
ครับผม
ขอบคุณครับ ทำตัวหน่อยครับ
ครับผมเคตัสโกติ
ครับ
ครับผม
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
อ่าหนึ่งจุดหนึ่งปอนด์ครับ
เราซ้อมอยู่ไหน
อยู่ทอแสงเทียนน้อยครับ
มาอยู่ได้กี่วันไฟนี้
อ่า อยู่อยู่ได้มาหกเดือนแล้วครับเออครับ
เออก็อยู่ซ้อมเก็บตัวมาหกเดือนครึ่งปีเลยแล้วได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งยัง
ครับผม อ่าล่าสุดต่อยที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงครับวันนั้น
อ่าแพ้น็อกครับอ่าเผด็จศึกครับ
อ่าไปแพ้มานะวันนั้นได้ชั่งเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็ใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
วันนี้กลับมาคุมมากี่โล
คุมมา สามโลครับ
สามโลนะแล้วก็ไม่ได้ชกกลางวัน
ครับผม
กี่ปีแล้วนะ
โหสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วนะวันนี้เราต้องเจอกับ
ครับ
โชคชัยชาญนะเคยเจอเขาไหม
ครับผม ไม่เจอไม่เคยเจอครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังจริงๆเรามีรายการเมื่อวานนี่
ดูแล้วครับ ครับผม
แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
วันนี้อะครับเอ่อน่าจะรัดกุมนิดหน่อย
ครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม อายุปีนี้ยี่สิบห้าครับผม
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
อ่าห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวย ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับผม
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมาประมาณ
ร้อยกว่าครั้งอะครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อย
อ่าฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ครับผมครับ